ไม่ได้ทำหมูกรอบมานานมากเลยค่ะสงกรานต์นี้เมนูครอบครัวก็ต้องเป็นหมูกรอบฉ่ำๆเครื่องเน้นๆน้ำจิ้มถั่วตัดรสแซ่บๆกันแบบนี้
แต่ และ
เวลาเลือกสามชั้นทำหมูกรอบก็จะเลือกที่มันแล้วก็หนังไม่หนาจนเกินไปด้านหนังหมูลงต้มจนนุ่ม
นำ
ซ่อมจิ้มลงได้ง่ายๆแบบนี้ก็ได้ที่แล้วค่ะนำมาบ้างต่อ แล้วก็แช่น้ำส้มสายชูด้านหนังลงให้จมทั่วถึงแช่ไป
เอา
สามสิบ นาทีก็จะได้หนังหมูนุ่มๆ ค่อยทาเกลือเพิ่มรสชาติแล้วก็ไล่ความชื้นค่ะ แล้วก็นำไปอบหรือตากแดดจนหมูแห้งดี
ค่ะ
และขั้นตอนการทอดแบบนี้ฝนใช้น้ำมันรำข้าวสุรินีจากข้าวหอมมะลิสุรินทร์เป็นไขมันดีไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีกลิ่นมากวนอาหาร
พอ
ที่สำคัญนำมาทอดหมูกรอบแบบนี้ก็ไม่อมน้ำมันทำให้หมูกรอบนาน ตั้งน้ำมันจนร้อนดีแล้วก็ค่อยๆลาดลงบนหนังหมูได้เลยนะคะ เขาก็จะค่อยๆพองสวยขึ้นมาแบบนี้เลยไปเรื่อยๆจนหนังพองเต็มแผ่นสีสวยตามต้องการทองประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะมาพักให้เย็นจากนั้นก็สับรอไว้ได้เลยกรอบมันน้อยอร่อยถูกใจเลยค่ะ
ลาด เหลือง นำ หนัง
ส่วนน้ำจิ้มถั่วตัดเราก็จะโขลกพริกกระเทียมรากผักชี ถั่วตัดให้ละเอียด และปรุงรสด้วยน้ำตาล เกลือน้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาว เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แค่มีน้ำมันรำข้าวสุรินีก็ได้ทานเมนูอร่อย แถมอุ่นใจใช้ได้ครบทุกเมนู เป็นเมนูที่ทานผักได้เยอะมาก
เป็น
สงกรานต์นี้ไว้ไปลองทำกันนะ รับรองว่าต้องถูกใจทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แน่นอนค่ะ